สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนักตบสาวไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ตามที่ทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้มีกำหนดให้นักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทย พร้อมด้วยทีมงานผู้ฝึกสอนนะครับ เข้ารับการตรวจไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์พุทธมณฑลสายหนึ่ง เพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันรายการเนชั่นลีกหรือ VNL สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศอิตาลีนั่นเองนะครับ ทัพสาวไทยก็ได้ทยอยเดินทางมายังสถานที่ดังกล่าวนะครับ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วทำให้แฟนๆ แล้วก็แอดเองนะครับ รู้สึกตื่นเต้นและก็อยากให้รายการ VNL นี้เกิดขึ้นในเร็ววันนี้เลยนะครับ เชื่อว่านักกีฬาเองก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็การร่วมมือร่วมใจของรุ่นน้องในครั้งนี้นะครับ ทุกคนก็เต็มที่กันมากๆนะครับดูจากบรรยากาศและก็ความพร้อมที่ทุกคนมาด้วยความมุ่งมั่นในครั้งนี้นะครับ ก็เชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลก็คงจะมีกำลังใจแล้วก็ฮึกเหิมกันขึ้นมานะครับ ต่อให้มีอุปสรรคอะไรข้างหน้านะครับ ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายรุ่นน้องมากๆนะครับ ก็อยากให้ อ่าสิ่งที่นักวอลเลย์บอลรุ่นใหม่นี้เขาตั้งใจให้ประสบความสำเร็จนะครับ ความคาดหวังในเรื่องของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้ก็อยากให้ นักกีฬารุ่นใหม่นะครับ ก็เต็มที่กับสิ่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายนะครับ การซ้อมมันจะหนักหน่วงแค่ไหนก็อยากให้อดทนแล้วก็พยายามให้เต็มที่นะครับ เพราะเป้าหมายของทุกคนรวมถึงทางสมาคมเองก็คือการคัดโอลิมปิกนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นแบบนี้นะครับเราจะมาติดตามคลิปสัมภาษณ์กันนะครับว่าในคลิปสัมภาษณ์นี้นักวอลเลย์บอลสาวไทยเราได้พูดถึงอะไรบ้างนะครับ กับสถานการณ์โควิดที่จะเกิดขึ้น และก็กับสถานการณ์ Next Generation แบบนี้นะครับ ทางผู้เป็นนักกีฬาเองเขารู้สึกยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามคลิปนี้กันเลยนะครับ
สำหรับหนูนะกลัวอยู่ค่ะ มันก็ เราก็ระแวงด้วยอะทั้งแบบที่อยู่ไทยก็กลัวแต่ว่า หนูเชื่อว่าถ้าอ่าทางอิตาลีเขามีมาตรการที่เข้มงวดก็น่าจะปลอดภัย ปลอดภัยอยู่
รู้สึกตื่นเต้นค่ะที่จะได้เข้าไปซ้อมในระบบเดิมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราห่างจากระบบทีมชาติมานานเพราะว่า อ่าอย่างทีมชาติกับลีกทุกคนก็ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าทีมชาติก็ต้องซ้อมหนักอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องกลับมา ดูแลตัวเองมากขึ้นฟิตร่างกายให้ดีขึ้นมากกว่าไทยลีกค่ะ
ค่ะกับ
กังวลมากค่ะ เพราะว่ากลัวกินข้าวไม่ได้ ได้ยินข่าวว่าถ้าเกิดได้ถ้าถ้าเกิดหนูติดไปนะแบบ มันแบบมันได้ไปอยู่นู่นนานอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นห่วงเรื่องอาหารการกินซะมากกว่า เพราะว่า เผื่อน้ำหนักลดอะไรงี้ยิ่งผอมๆอยู่อุ้ยยาก
ต้องเตรียมไว้หน้าดูแล้วนี่เป็นการบอกแฟนคลับเผื่อไว้ป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ อุ๊ย ก็ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไม่ต้องซื้ออะไรมาฝากนะคะก็แบบเกรงใจอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าก็ถ้าไปที่นู่นก็จะไม่มีอะไรกินนะคะแต่ก็ก็ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ไม่ต้องซื้ออะไรไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะนะคะก็เร็วๆนี้นะคะ วี เอ็น แอล นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะอ่า พวกเราแบบเขาเรียกว่าไงอะลุยมากเพราะคือมีแต่ อ่ารุ่นเด็กเด็กรุ่นใหม่อะไรเงี้ยนะคะก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นความท้าทายแล้วก็ตื่นแบบตื่นเต้นท้าทายอะไรมาหมดก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆค่ะเยอะๆเป็นพิเศษค่ะ